สวัสดีค่ะสำหรับทองคำนะคะก็ยังเดินหน้าทำระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ครั้งใหม่อย่างต่อเนื่องเลยค่ะล่าสุดวันนี้ก็มีการขึ้นมาทดสอบระดับประมาณ new time high นะคะราวๆประมาณ สามพันกับอีกห้าสิบหก ยู เอส ดอลลาร์ ounce นะคะปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทองคำมีการปรับตัวสูงขึ้นในช่วงนี้แน่นอนก็ต้องบอกว่าในทางเทคนิคทองคำรักษาระดับได้ดีมากๆนะคะถึงแม้ว่าจะมีการพักตัวในระยะสั้นแต่ก็ยังคงรักษาฐานได้อย่างต่อเนื่องมีการลักษณะทำ higher low นะคะแล้วก็ทำ higher high ต่อเนื่องบ่งชี้ว่าระยะสั้นๆทองคำก็ยังมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ค่ะแต่ในแง่ของปัจจัยพื้นฐานที่เข้ามาหนุนทองคำแน่นอนก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการประชุมธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเมื่อวานนี้นะคะเฟดเมื่อวานนี้เป็นการประชุมสิ้นไตรมาสหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากเรื่องของมติอัตราดอกเบี้ยนโยบายแล้วก็ press conference หรือว่าถ้อยแถลงของคุณเจอโรม พาวเวลประธานเฟดแล้วยังมีรายงานสำคัญสำคัญที่ถูกเปิดเผยออกมาเมื่อคืนนี้แล้วก็บ่งชี้ถึงมุมมองเศรษฐกิจนะคะผ่านสายตาของเฟดค่ะรายงานที่ว่านี้จะเป็น Summary Economic Projection นะคะเป็นการคาดการณ์เศรษฐกิจของเฟดประจำเดือนมีนานะคะซึ่งปรากฏว่าค่ะเฟดมีการปรับลดคาดการณ์ จี ดี พี ของปีนี้นะคะก็คือปี สองพันยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบหก แล้วก็ปี สองพันยี่สิบเจ็ด ลงมานะคะก็คือมองว่า จี ดี พี ประจำปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเศรษฐกิจสหรัฐจะขยายตัวแค่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าต่ำกว่าการคาดการณ์ในเดือนธันวาซึ่งคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจสหรัฐในปีนี้น่าจะขยายตัวถึงประมาณ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะนอกจากนี้เนี่ย เฟดก็ยังมีการปรับเพิ่มคาดการณ์อัตราการว่างงานนะคะของปีนี้ขึ้นมาจากระดับเดิมที่ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ในการคาดการณ์เดือนธันวาขึ้นมาเป็นประมาณ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะพร้อมกับปรับเพิ่มคาดการณ์อัตราเงินเฟ้อนะคะทั้งในแง่ของ พี ซี อี Inflation แล้วก็ Core พี ซี อี Inflation ด้วยนะคะสำหรับ พี ซี อี Inflation ในปี สองพันยี่สิบห้า เฟดคาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Core พี ซี อี นะคะเฟดคาดการณ์ว่าในปี สองพันยี่สิบห้า Core พี ซี อี จะอยู่ที่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะมันสะท้อนอะไร มันสะท้อนให้เห็นว่าเฟดมีมุมมองเชิงลบต่อเศรษฐกิจมากยิ่งขึ้นผ่านทางการปรับลดการคาดการณ์ จี ดี พี แล้วก็การปรับเพิ่มคาดการณ์อัตราการว่างงานค่ะใน statement ก็มีสิ่งที่ทำให้ทองคำมีการปรับตัวสูงขึ้นนะคะอย่างแรกเลยค่ะเฟดเขา raise มานะคะว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมีความไม่แน่นอนมากยิ่งขึ้นนะคะโดยเฉพาะนโยบายของ รัฐบาลของทรัมป์นะคะก็สร้างความไม่แน่นอนให้กับ outlook ของเศรษฐกิจมากยิ่งขึ้นที่สำคัญค่ะเฟดเขามีการระบุนะคะว่าเขาจะมีการชะลออัตราการทำ คิว ที เริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่ง เมษายนนี้ค่ะ ซึ่งการที่เฟดเนี่ยมีการลด balance sheet หรือลดงบดุลในอัตราที่ชะลอตัวลงเนี่ยก็ถือว่าเป็นการผ่อนคลายนโยบายทางการเงินในรูปแบบหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผลการประชุมเฟดรอบนี้กระจุกแรกก็คือเป็นปัจจัยที่หนุนทองคำให้มีการปรับตัวสูงขึ้นในช่วงประมาณตีหนึ่งนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังมีรายงานอีกตัวหนึ่งที่เรารอดูกันนะคะ ก็จะเป็นรายงานการคาดการณ์อัตราดอกเบี้ยผ่านทางมุมมองของเจ้าหน้าที่เฟดแต่ละคน ซึ่งเราเรียกกันว่า dot plot นะคะ ซึ่ง dot plot รอบนี้ไม่น่าตื่นเต้นมากนะค่ะ เพราะว่า dot plot ในรอบเดือนมีนานะคะ เรียกได้ว่า copy มาจากเดือนธันวาเลย ก็คือเฟดคาดการณ์ว่าในปีนี้หรือปี สองพันยี่สิบห้า รวมถึงปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะคะ ประมาณ สอง ครั้งนะคะ ทั้งปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็ปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งก็เท่ากับนะคะ หรือว่าคงที่ไม่ต่างจาก dot plot ในเดือนธันวา เพราะฉะนั้นในแง่ของ dot plot เนี่ยไม่ได้เอฟเฟกกับราคาทองคำมากนัก แต่ในแง่ของมุมมองเศรษฐกิจนะคะ ที่มีนะคะในมุมมองเฟดเนี่ยการปรับลด จี ดี พี การปรับเพิ่มอัตราการว่างงาน รวมถึงการเตรียมที่จะชะลอการทำ คิว ที เขาเรียกว่า คิว ที tapering นะคะ เป็นปัจจัยสำคัญที่หนุนทองคำเพราะอะไร เพราะว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปี มีการปรับตัวลงแรงค่ะ การที่บอนด์ยิลด์ปรับตัวลงแรงก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่หนุนทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ไม่ได้ผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ยนั่นเองนะคะ นี่คือที่มาที่ไปที่ทำให้ทองคำมีการปรับตัวสูงขึ้นหลังการประชุมเฟดเสร็จสิ้นนะคะในแง่ของเทคนิคเนี่ยภาพรวมระยะสั้นระยะกลางต้องบอกว่าทองยังทรงดีนะคะ ยังทำ higher high ทำ higher low นะคะ เคลื่อนไหวอยู่ในลักษณะของ up trend ต่อเนื่องนะคะ แต่ว่าทองคำก็ยังมีสัญญาณ negative divergence ต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะคะ ทั้ง overbought ในบาง time frame นะคะ รวมถึงเกิดสัญญาณ อาร์ เอส ไอ bearish divergence นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังต้องระมัดระวังก็คือมองขึ้นแบบระมัดระวังต่อไปนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าทองคำมีการหลุด trend line ก็ต้องระมัดระวังว่าอาจเกิดการพักตัว แต่ยังคงประเมินค่ะว่าตราบใดที่การพักตัวในระยะกลางยังสามารถยืนอยู่เหนือแนวรับในโซน สองพันเก้าร้อยสามสิบ ยู เอส ดอลลาร์ ounce ได้ ยังประเมินว่าเป็นการพักตัวเพื่อขึ้นต่อนะคะ เพราะฉะนั้นในแง่ของการลงทุนเนี่ยแนะนำว่าอย่าสวนเทรนด์นะคะ ใครรับความเสี่ยงได้มาก อาจจะต้องใช้ time frame ที่สั้นหน่อยนะคะ ก็คืออาจจะเสี่ยงซื้อ ถ้าหากว่าทองคำไม่หลุดระดับ low ของเมื่อวานนี้นะคะ low ของเมื่อวานนี้จะอยู่ราวๆ สามพัน กับอีก ยี่สิบสาม ยู เอส ดอลลาร์ ounce นะคะ ถ้า convert เป็นราคาไทยก็ราวๆประมาณ สี่หมื่นแปดพัน บาทต่อบาททองคำไม่หลุดประมาณ สี่หมื่นแปดพัน ทองคำยังมีโอกาสไถขึ้นต่อได้นะคะ โดยมี target ของชุดขึ้นนี้เนี่ยอยู่ราวประมาณ สามพันหกสิบ ถึง สามพันเจ็ดสิบ ยู เอส ดอลลาร์ ounce นะคะ ถ้าคิดเป็นราคาไทยก็ราวๆ สี่หมื่นแปดพันหกร้อย ถึง สี่หมื่นแปดพันแปดร้อย บาทต่อบาททองคำนะคะ ใครที่ซื้อสูงนะคะ แนะนำว่า clear order เน้นปิดปิดเปิดในวันเป็น day trade เนี่ยน่าจะปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เพราะว่าชุดถัดไปอาจจะมีการพักตัวลงมาได้นะคะ ใครที่รับความเสี่ยงได้น้อยหน่อยนะคะ อาจจะรอการอ่อนตัวของราคาลงมาก่อน รอการย่อตัวแล้วเข้าซื้ออีกครั้งหนึ่งค่ะ เราจะมีจุดสังเกตนะคะว่าทองคำเข้าสู่ชุดพักตัวได้ก็คือเขาเริ่มทำ lower low นะคะก็คือถ้าหากว่าหลุด low ของวันก่อนหน้าที่ สามพันยี่สิบสาม ยู เอส ดอลลาร์ หรือว่าหลุด สี่หมื่นแปดพัน เนี่ยไม่ต้องรีบซื้อนะคะแนะนำว่ารอการอ่อนตัวของราคาลงมาหน่อยนะคะอาจจะรอดูแนวรับในโซนประมาณ สามพันสิบสาม ถึง สองพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ยู เอส ดอลลาร์ นะคะระดับราคาจะอยู่ราวๆ สี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ ถึง สี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ น่าจะเป็นจุดซื้อที่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นสำหรับนักลงทุนระยะกลางระยะยาวนะคะกลับกันถ้าหากว่าทองคำลงแรงด้วยปัจจัยใดๆนะคะแล้วก็หลุด สองพันเก้าร้อยสามสิบ เราอาจจะต้องมีการกลับหน้าเทรดนะคะซึ่งเราอาจจะต้องมาคุยเรื่องของเทคนิคกันทีหลังเพราะฉะนั้นโดยรวมก็คือใครรับความเสี่ยงได้มากนะคะรอย่อถ้าหากว่าไม่หลุดโลของเมื่อวานนี้อาจจะเสี่ยงซื้อดีขึ้นมาไม่ผ่าน สามพันหกสิบ สามพันเจ็ดสิบ แบ่งขายก่อนนะคะใครรับความเสี่ยงได้น้อยรอนะคะรอการย่อตัวที่ที่ลึกกว่าเดิมนะคะถ้าหลุด สามพันยี่สิบสาม จะเป็นสัญญาณว่าทองคำเข้าสู่ชุดพักแต่ยังมองว่าเป็นพักเพื่อขึ้นต่อนะคะรอซื้อราวๆ สามพันสิบสาม ถึง สองพันเก้าร้อยแปดสิบแปด นะคะแล้วก็ถ้าหลุด สองพันเก้าร้อยสามสิบ แสดงว่า scenario bullish invalidation นะคะก็คือต้องกลับหน้าเทรดนะคะซึ่งเราประมวลเรื่องของเทคนิคทีหลังถ้าหากว่าทองคำมีการหลุดระดับแนวรับสำคัญในระยะกลางนั้นนะคะวันนี้ยังมีปัจจัยพื้นฐานที่ต้องติดตามนะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะอย่างวันนี้เองค่ะนอกจากเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นก่อนก็คือการประชุมธนาคารกลางอังกฤษหรือว่า บี โอ อี นะคะคาดการณ์ว่า บี โอ อี จะยังคงอัตราดอกเบี้ยในการประชุมรอบนี้ค่ะแต่ว่าอาจจะต้องรอดู press conference ของประธาน บี โอ อี นะคะว่าจะมีการส่งสัญญาณเรื่องของการดำเนินนโยบายการเงินในอนาคตของธนาคารกลางอังกฤษอย่างไรบ้างนะคะแต่ไฮไลท์ก็ยังเป็นเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐค่ะจะเปิดเผยในช่วงประมาณทุ่มครึ่งนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นประมาณสามทุ่มนะคะช่วงทุ่มครึ่งเนี่ยจะมีการเปิดเผย jobless claim หรือว่าจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์รวมถึงดัชนีภาคการผลิตจากเฟดฟิลาเดลเฟียนะคะแล้วก็จะเป็นดุลบัญชีเดินสะพัดถ้าหากว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาแย่กว่าที่คาดการเอาไว้นะคะก็จะเป็นปัจจัยที่ยิ่งกดดันดอลลาร์แล้วก็ bond yield ให้มีการปรับตัวลงหนุนทองคำนะคะกลับกันถ้าหากว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาดีเกินคาดนะคะดอลลาร์จากที่อ่อนๆเนี่ยอาจจะมีการดีดตัวขึ้นในช่วงสั้นแล้วก็เป็นปัจจัยกดดันให้ทองคำเกิดการปรับฐานได้นะคะนอกจากนี้สามทุ่มก็จะมียอดขายบ้านมือสองนะคะก็จะเป็นเรื่องของตัวเลขเกี่ยวกับภาคอสังหาริมทรัพย์เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็อาจจะต้องติดตามเรื่องของเทคนิคอย่างใกล้ชิดแล้วก็ติดตามการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเพื่อใช้ในการกำหนดกลยุทธ์ในการลงทุนทองคำในระยะสั้นๆค่ะก่อนจะลากันไปขอฝากการลงทุนทองคำกับ วาย แอล จี นะคะเรียกได้ว่าครอบคลุมทุกความต้องการของทุกคนแน่นอนเพราะว่าถ้าใครนะคะอยากเริ่มต้นลงทุนอาจจะมีเงินลงทุนไม่มากนักแล้วก็ยังไม่มีประสบการณ์ในการลงทุนมากนักนะคะอาจจะเข้ามาเปิดพอร์ตลงทุนกับ วาย แอล จี ผ่านทางแอปพลิเคชัน GetGo ค่ะสามารถที่จะซื้อขายนะคะทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า แล้วก็ เก้าสิบ เก้าจุดเก้าเก้า ได้บนราคา Real Time แบบไม่ต้องวางหลักประกันนะคะ แต่ใครสะดวกวางหลักประกันค่ะ ก็สามารถที่จะมาเทรดทองนะคะผ่านทาง Go Trade Online ค่ะสามารถตั้งราคาซื้อขายได้นะคะ แล้วก็ซื้อขายได้ทั้งทอง เก้าสิบหกจุดห้า แล้วก็ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ด้วยราคา Real Time Gold Spot ค่ะ ใครไม่อยากเผชิญความเสี่ยงจากเรื่องของค่าเงินบาทนะคะ ก็สามารถมาเปิดพอร์ตลงทุนกับ วาย แอล จี ผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ มีการซื้อขายในรูปแบบ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ ไม่ต้องเผชิญความเสี่ยงเรื่องของค่าเงินบาท แล้วก็ซื้อขายบนราคา Real Time นะคะ Bid Ask Spread ก็ค่อนข้างแคบนะคะ เรียกได้ว่าเหมาะสำหรับการทำกำไรระยะสั้นมากๆนะคะ ใครสนใจลงทุนใน Futures นะคะ ก็มาเปิดพอร์ตลงทุนกับ วาย แอล จี Futures ได้ค่ะ ทั้ง Gold Futures ในตลาด ที เอฟ เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ Gold Futures ในตลาด Global Market อย่าง ซี เอ็ม อี นะคะ วาย แอล จี ก็ให้การบริการค่ะ ก่อนจะลากันไปฝากอีกนิดกับโปรโมชั่นของ วาย แอล จี นะคะ Friend Get Friend นะคะ ใกล้จะหมดเขตแล้ว ถ้าเป็นลูกค้าเก่า แนะนำลูกค้าใหม่ ลูกค้าใหม่เปิดพอร์ต วางเงินเอกสารครบนะคะ เอ่อ ก็สามารถรับไปเลยสำหรับลูกค้าเก่าเป็นแก้วน้ำเก็บความเย็นจาก วาย แอล จี นะคะ ส่วนลูกค้าใหม่นะคะ รับทันทีค่ะ กระปุกออมสินทองคำ และทันทีที่ลูกค้าใหม่นะคะ เริ่มต้นซื้อขายทองคำขั้นต่ำ เก้าสิบหกจุดห้า ที่สอง หนึ่งร้อย บาททองคำ หรือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า สอง กิโลนะคะ ลูกค้าใหม่ก็รับทันทีแก้วน้ำเก็บความเย็นจาก วาย แอล จี เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ